ปลาคาร์ฟที่อยู่บนเขานครไทย <laughs> ถ่ายวิดีโอ บรรยายหน่อย สวย อยากทานอาหารเลย อยากกินอาหารเลยมาเลี้ยงอยู่ใกล้ๆว่ายอยู่ใกล้ๆกัน จะมาดูได้ต้องมานครไทย <laughs> ทางขึ้นภูหินร่องกล้า อืม สวยนะ
หินใหญ่เนาะ
ใช่ มีครบทุกสีเลยอ่ะ สีเหลืองก็มี
สีทองก็สวยนะ
ใช่ สีทองก็สวย สีขาวก็สวย สีเหลืองก็สวย มีเหลืองมีทอง